เอาสบายดีตอนเที่ยงเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กะ พักเที่ยงพี่น้องกินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะ มาเบิ่งทางนี้พี่น้องมีแต่ผู้สาวกินส้ม
เนี่ย
บายดีพี่น้อง
นี่กินส้มหยัง หมักยม หมักยมหมักขาม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
กินส้มตอนเที่ยง ข้าวแล้ว
กินส้ม
โอ้โหนี่มะขามนะ
ใส่อันเห็นเก็บผักขะแยงคักแน่
ในเสื้อผ้าแยงนะ
ผักขะแยงเพิ่นเอาพากันไปไว้อยู่ไส
ผักกะแยงก่อนเห็นมะขามแล้วบ่คือเธอเห็นผักกะแยง
เดี๋ยวสิไปเอาหมักเดือ
มะขามมันหน่วยหน่อยโพด
เดี๋ยวสิไปเอาหมักเดือมาให้กิน
นี่ได้ต้น ขางเพื่อนนี่ แค่ขางหัวไปทางนี้
เอาหมักเดือเอาหมักเดือให้คำ ขึ้นหมักเดือนะ เออเอามะขามมาก็ได้ อู้กระป้อมกาพี่น้อง ป้อมกากระป้อมกา นี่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  ป้อมกา นี่พี่น้องหมักเดือ ขึ้นแล้วพี่น้องกระป้อมกา แหลนเลย กระป้อมกา นี่พี่น้องหมักเดือ สลามขึ้นหมักเดือเนี่ยนะ อืมพี่น้องหมักเดือ กินเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะหมักเดือนี่ เดี๋ยวเบารัดสิจวดพี่น้อง บาวรัดกับสิมาซอยบ่าวแพงมื้อ
โยโยโยฮับเบ้งฮับแตกแน่นอน
โอ้ตัวพี่น้องหมักเดือ ดกขนาดเลย หมักเดือ ต้องกินเหมียงนะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องพอดีกินเลยหยำคำหนึ่งคำหนึ่งเลย
แวบแวบ
พอแหละ นี่ก็พอแล้วเนาะ
จัดไปครับผมบ่าวแพง
กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย หลายแท้ๆ พากันกินข้าวแล้วขึ้นพักเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ โอ้โถพี่น้อง ดกอะไรอะไรหมักเดือนี่ต้องเมี่ยงข่าเนาะพี่น้องเนาะตำหัวข่าหัวจิงไข่ แซ่บ ปะ พอแล้ว
ของไผ่
เด้พี่น้อง มีผู้สาวด้วยมื้อนี้ เอาหมักเดือไปให้น้องๆหลานๆกิน ของแท้ เอาเลือกกินสิกินหยัง กินส้มหรือสิกินผาด ต้องตำเมี่ยงเนาะ
ตำหัวชิไคมาค่ะ
คักอยู่ดอก
รับค่ะ
แม่คำกำลังไปเอามะขาม
บดแดงไข่กันยังเหยียบระวังเด้อ เด้เอาเรือแล้ว
เป็นจั่งใดสัมภาษณ์สัมภาษณ์เกี่ยวข้าว
สัมผัสกับเมื่อยแห้งเรา
<laughs> เหงาพี่น้องแดดก็แดดโพด
แดดจะรู้มี
แดดเผาพี่น้องเอ้ยอย่ามาถูก
ลม แม่กับมีมาลาบเนาะเลือดอะไรมานะ
อืม
หาสัญญาณก่อน
เอาขึ้นนะกลัวบ่วง
อีสัญญาณลาวบ่เจอตัวนั้นโหลด สัญญาณหลาย
ตัวไฟขวดขนาดกินมะขามเหมือนเดิมมันธิดา
ผักขะแยงบ่มี
น่ะถ้ากระแยงก็คือพากันตำมาไปทางไหน
โอ้แห้งเลย
กินโซ่นี่น่าจักบาท
เฮ้ยเอาแห้งไปให้กูหรือไปเด้
ไปหาโบนโบนอยู่โคโบ
แจ่วปลาแดกพี่น้อง
อืม
อืมแจ่ว
แม่อันนี้ก็เหี่ยว
คุยอีโซ่คักๆจักบาทก่อนนะ
เฮ้ยไปเอาปลาขาวนะนะ
บ่แพงสิกินหมักเดือดอกพี่น้องกระเพาะ
ไอ้คุณพักกันยังอยู่
เนี่ยนี่ในโคนี่พักกันแย่งนะมี
บ่ดี
ผู้ใดผู้ในโคเตียงนะ
เฮ้ยเอาเก็บมาให้เลย
อืม
แล้วก็คุยกับผู้บ่าวใครกลัวมันเนาะไปเนาะ
<laughs>
ธรรมดาเลย
กูกับจักหน่อยคุยกับผู้บ่าวก่อน
มีแต่คนมีความหักพี่น้อง
โอ้ย
บ่วงกับบ่ออกจักเทื่อ
กูเตี้ยไปทาง
จากความหักความหักแมงมันก็จนว่าเป็นสีชมพู
โอ้ยเนาะ
ชมอยู่บ่วะ
บ่สมดอกคุยกับผู้บ่าวนะ กินมะขามก็บ่สมมีแต่หวานอย่างเดียว
อยู่กับเพลอ
กินมังยอบนบนต้นนะบอกกินมะขามปอกมดกระนามบ่
<laughs> พี่น้อง
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นได้ได้นี่นะ เห็นได้ได้นี่นะ เหลือเกินแล้วอ่ะ
มาวัดครูนะนั่ง อยู่วงแก่กันวะ
แซ่บ เข้าไปไหมอะ อืม
กว้าง
สมแห้งพี่น้องบ่แพงบ่ไหว
นั่งกลาง ยัง
ยืมแน่
โอ้ย
กินไปนะครับ
เดี๋ยวมันสมนะบ่
น้องวันใหม่
อ่า
สบายดีไว้ สบายดีไหม
สบายดีบ่บ่แนมนะ
นะพี่
สบายดีบ่แม่นะ
สบายดีไหม
สบายดี
แขนเจ้าไปเฮ็ดหยังคือลาย หือ
สบายดีก่อนบ๊ายบายนางวันใหม่
แขนเจ้าไปเฮ็ดหยังคือลาย
ตามกับ
สบายดี
คิดฮอดแม่เข็มอยู่บ่
ดีบ่
บอกแม่เข็มดู เว้าแนวใดคิดฮอดแม่เข็ม
อืม
หือ เบิ่งดูหั่นแขนน่ะ ลายเบิดแล้ว ไปกินขนมแล้วก็เอามาติดพี่น้องขนมหมากฝรั่ง
นะ ครับ
ติดเต็มไปเลยผู้ใดติดให้ บ่ฮะ
เออเขาก็ต้องแน่นั่นอยู่
ครู
กินแบบซี่แซ่บ
ไผเกาะ
เป็นห่อจากปลาเลย
อ๋ออย่าเลียมือ มันเปื้อนนะ เบิ่งแหน่พี่น้องสุดเพิ่น สุดลงลุยต่อเพื่องพี่น้องอันนี้นะ ป๊าดโธ่ขาเจ้าปานเหล่าปืนแก๊ป
นอนสิว่า
โพดโพ
เอาไปเบิดบ่ไปสิบ่สิ
โอ้ยเอาไปไปยังไง
กินเป็นตาแซ่บแท้น้อทางนั้น อืม เบิ่งแหน่พี่น้องผักขะแยง มาเป็นทางเจ้า
กินแซ่บเป็นหัวนี้อะไรเนาะ เด็กแก่แก้วยิงยำอุ้ยบ่แซ่บ
โอ้ยพันผักขะแยงพี่น้อง
กินหลายคำสองคำ
มีหมักเดื่อหมักขามพี่น้อง แล้วก็หมักยม
แล้ว
ยังไงให้โลกจ
อืม มันแตง พากันพักผ่อน
ปลาเจ้าเขา
พัก
เอามอนใหม่มามอนใหม่มาจะนอนบ่
เย็นอยู่นี่นะ
ทีมอื้อมาโอ้ยมอนมันคือนักแท้บ่ แต่หัวกินนี่ก็ได้
ำหมูและ
มาแล้ว
ผู้นี้กินเป็นตาแซ่บแท้
ของอันข้าวสารหันนี่
มาเอา
ที่เขาอัน
จานค้าง
จกยังออกมาอีกแล้ว
สาม
ครับยกออกมาเที
มะขาม
นะ
ละน้อย
อืมพี่น้องเอ้ย
สองเพื่อนนะสองพันหา
อ๋อหมายว่าให้กินฮอดแต่ว่านะ
หาเพื่อนนะสองพันหา
แซ่บ
หารถหา
คำอันยากกินก็บ่แซ่บต้องกินน้อย
รวมทั้งหมดนั้น
ผักกะแยงเพิ่นน่ะเอาแบบ
ที่เปิด
รวมทั้งหมดนะเจ็ดพัน
ลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกทุ่งไปเลย
ม่วน ไปหอดทานนี่
จับม่วนใส่ถัง
ตีสาม
ใบใหญ่ๆนั่นแซ่บ
แล้วเขาเอาขวมนั่นหาโมงคำโมงเช้า
อันนี้ใบอันนี้พวก
เขาสิส่งพวกมัน ทานแล้วพองนี่แล้วพองนี่
ใบหน่อยเนาะ
อื้อ อันนี้จะขามเลือดจะซักมีจะ
ฮักก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี่นะจะไปเอวโกแล้ว
สุดพี่น้องจวด
แหละ
มา
พากันกินสม
ถอยก่อน
เออเอาไปหัวเลย
ถอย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 
ถอยแล้วบ่อา
ถอยเบิดชมขอเลยเนาะไอ้หนู
อุ้ยจะกินเป็นจะเสพ
อีกละไอ้ออกย่อมเบิดสามหมา
เราซักกินเหรอ
บรรยากาศกะเที่ยงๆพี่น้องอุ้ย
บ่ไหวบ่ไหวลงกระเพาะกินหลายหลาย
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง อันนี้ก็ต้นยอ บรรยากาศ
จะแล้วบางคนว่าเขาว่าว่าสองสองสองคนแต่ว่า มือหนึ่ง
คอกไก่
คนบ่เห็น ว่ากินน้ำพ้น
อือฮึ
ไปสามแผนนะไปโลด
อือฮึ
ว่ากินน้ำเสิร์ฟไม่เท่า
อ่ามาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิป จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ สบายดีเบิดสุขุสุคน